ความโกรธนี่มันทำให้เรา ยังรู้สึกตัวอยู่ยังรู้สึกถึงความเป็นมนุษย์ของเราอยู่รู้สึกว่าเราต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อให้ความโกรธของเราตรงนั้นมันบรรเทาลงไปได้ครับ สวัสดีครับชื่อคิมเป็นนักดนตรีอิสระเล่นเบสและเขียนเพลงครับ ผมชอบเครื่องดนตรีที่ย่านเสียง ต่ำๆทุ้มๆนะครับแล้ว นอกจากเบสที่เป็นเครื่องดนตรีที่คอย คุมกำกับจังหวะแล้วก็สามารถเป็นเครื่องโซโล่เครื่อง lead เครื่องคอร์ดทำอะไรได้อีกมากมายภายในเปลี่ยนแค่4สายนะครับ ส่วนใหญ่ก็ ชอบขึ้นไปเป็นครูอาสาเป็น volunteer สอนดนตรีสอนวิชาอื่นๆให้กับ เด็กไร้สัญชาติที่ศูนย์การเรียนที่ เชียงใหม่แล้วก็ที่อื่นๆก็ เริ่มต้นจากการที่ผมไปรู้จักกับอ้ำนะครับมือกีตาร์ที่เล่นทำวงไซไกด์ด้วยกัน อ้ำเขาก็เคยทำงาน อยู่ในคล้ายๆเรียกว่าเป็น foundation เป็นกลุ่มที่ขึ้นไปเป็น ครูอาสาสอนดนตรีให้กับเด็กชายขอบให้กับ เด็กยากไร้ตามสถานที่ต่างๆทั้งในกรุงเทพแล้วก็มีเครือข่ายอยู่ที่ตามจังหวัดอื่นๆด้วยครับผมก็ เลยได้มีโอกาสไปรู้จักกับคนทำงานด้านนี้ ก็เลยอาสาไปครับ ไปนี่อันดับแรกเลยผมไม่ได้ไปเพราะว่าจะไปทำบุญทำกุศลอะไรนะผมไม่เชื่อในเรื่องนี้ด้วยซ้ำไปแต่ผมไปด้วยความโกรธมากกว่า ผมทำนี้ด้วยความโกรธเพราะว่าโกรธจากโครงสร้างสังคมที่มันไม่เป็นธรรมไม่ยุติธรรม อย่างน้อยได้ให้เขาลอง ได้รู้จักว่าดนตรีคืออะไรไม่ชอบก็เลือกก็ไปเลือกอย่างอื่น ผมยกตัวอย่างไปถึงเมื่องานวันเด็กเมื่อ 2-3 ปีที่ผ่านมางานวันเด็กมีเด็กในชมรมดนตรีที่ผมเข้าไปอาสานะฮะเขาก็ได้แสดงดนตรีในงานวันเด็กพ่อแม่ผู้ปกครองเขาไม่มีเวลาที่จะมา ดูแลลูกเท่าไหร่เพราะว่าเขาต้องทำงานใช้แรงงานรับจ้างอยู่ในสวนส้มที่จังหวัดเชียงใหม่อำเภอฝางนะฮะเขาเป็นคนไร้สัญชาติเราอพยพมาจากฝั่งพม่าแต่เขาก็ไม่ใช่คนพม่านะครับเขาก็หนีความอดอยากหนีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มาด้วยซ้ำไปนะครับ เขาก็พาลูกมาส่งมาเรียนในศูนย์การเรียนเนี่ย บางคนคิดแค่ว่า เพื่อให้มีอาหารกลางวันกินแล้วก็มีคนเลี้ยงดูช่วงที่เขาเข้าสวนไปทำงาน แต่เมื่อเขาเห็นลูกเขาอยู่บนเวทีได้กดคีย์บอร์ด ได้กด เครื่องดนตรีได้เล่นเครื่องดนตรีต่างๆเขาแบบเขาช็อกจริงเขาไม่คิดว่า ลูกเขาที่ครอบครัวของเขาที่เกิดมาแบบเนี้ยจะมีโอกาสได้จับเครื่องดนตรี ทำให้เขามองศูนย์การเรียนเปลี่ยนไปแล้วก็มองลูกเขาเองเปลี่ยนไปว่าเอ้ยลูกเขามีศักยภาพมีโอกาส ที่จะมีชีวิตที่มันทะเยอทะยานมากกว่านี้ไม่ใช่แค่รอวันโตขึ้นแล้วก็มาทำงาน แทนพ่อแม่ในสวน แล้วก็มีลูกสืบไปเรื่อยๆดนตรีเนี่ย มันก็เป็นทางเลือกครอบครัวของเขาลูกหลานของเขามีโอกาสที่จะให้เกิดความทะเยอทะยาน มีจินตนาการ โตขึ้นมามีอาชีพอะไรที่แบบน่าภาคภูมิใจ คนแต่ละคนไม่เท่ากัน ได้ 20% เปลี่ยนคนหนึ่งได้แค่ 1% ผมคิดว่ามันก็ประสบความสำเร็จแล้วครับ เดี๋ยวเพลงนี้ก็ในอัลบั้มใหม่ก็จะมีแขกรับเชิญมาร้องเพลงนี้ให้ครับเพลงนี้มีชื่อว่า Kind of You ผมเขียนเกี่ยวกับ คนที่ เรียกว่าไงอะเรียกว่าพวก hypocrite นะครับพวกที่ มือถือสากปากเป็นศีลอะไรประมาณนี้ครับว่าแบบ บอกตัวเองเป็นคนดีแต่ว่าด้วยพฤตินัยแล้ว กำลังทำร้ายคนอื่นกำลังสนับสนุนให้ฆ่าคนอื่นให้เกลียดชังคนอื่นโดยที่ บอกว่าตัวเองทำในนามของความดี